วันนี้หนูมีมี่จะมาชวนพี่ๆทำ challenge จุ๊บตามจังหวะรักของ
Smart Heart Smart Heart
SmartHeart กันค่ะ มาดูกันว่าถ้าหนูมีมี่โดนจุ๊บแล้วจะทำท่ายังไง
Smart Heart ประโยชน์ดีๆในทุกวัน กินแล้วสดใส สมองฉับไว มีหัวใจแข็งแรงทุกวัน Smart Heart ครบคุณค่าเสริมภูมิคุ้มกัน กระดูกและฟัน
แค่พี่ๆมาร่วมทำกิจกรรม
Healthy
ส่งคลิปจุ๊บน้องหมา แล้วมาดู reaction กันว่าน้องหมาจะทำท่าทางยังไง เพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์รับรางวัลพิเศษจาก SmartHeart กันไปเลย
ประโยชน์ดีๆในทุกวันคนสวย เงางามน่ารักถูกใจ
จะบอกว่ารางวัลเป็นอาหารสุนัข
สมองฉับไวหัวใจแข็งแรง
หนึ่งร้อย กิโลกรัมกันเลยทีเดียว
อร่อยย่อยง่ายขับถ่ายเป็นก้อน
จุ๊บเสร็จเราก็มาเติมพลังให้คนเก่งกันหน่อยนะคะ น้องชอบทาน SmartHeart มากเลยค่ะ
ด้วยวัตถุดิบมากคุณภาพที่มี
เพราะอร่อย แถมยังมีสารอาหารครบถ้วน
อร่อยและสุขภาพดีด้วย Smart Heart
และยังช่วยบำรุงเส้นขนให้เงางามด้วยค่ะ มีมี่ทานแบบสุนัขพันธุ์เล็กค่ะ รสโปรดของน้องคือรสเนื้ออบเลยค่ะ อย่าลืมมอบอาหารดีๆ มีคุณภาพเต็มเม็ดให้เด็กๆกันนะคะ และส่งคลิปมาร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะคะ หนูมีมี่รอดูอยู่นะ